เพื่อนๆครับแล้วตอนนี้นะครับผมเดินทางขึ้นสู่สะเมิงนะฮะเป็นจุดชมวิวนะฮะก็ เพื่อนๆครับและตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าสะพานหอมฮักแต่ที่นี้ผมก็ไม่รู้ประวัตินะว่าเป็นยังไงเนาะก็โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะก็ข้างหน้าแล้วเนาะ18 37เกือบ40องศามั้งวันนี้นะ
ไม่ทำไมเราไม่
ครับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดชมวิวอีกจุดนะศาลาริมทางเนาะเขาเรียกว่าศาลาริมทางนะครับผม
แล้วนายปิดคลิปไปเลย
ตอนนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เราจะมา เป็นสำรวจเส้นทาง เพื่อนๆครับและตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเขาเรียกว่าสะพานหอมฮักเนาะก็ คนแถวสะเมิงนี่เขาก็จะรู้ เขาจะรู้ดีนะฮะเขาสร้างมาเพื่ออะไรนะครับ แต่ที่นี้ผมก็ไม่รู้ประวัตินะว่าเป็นยังไงเนาะครับก็เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะก็ข้างหน้าแล้วเนาะ ถามว่าร้อนไหมนะฮะร้อนมากนะครับ <laughs> เกือบ40องศามั้งวันนี้นะโอเค แต่ความนะฮะก็ ท้องฟ้าค่อนข้างเคลียร์นะฮะก็ เคลียร์แบบ 100% นะวันนี้เนาะ
2,000 years later.
เดี๋ยวเราจะแวะซื้อ เป็นบิงชูแล้วกันเนาะก็เขาเรียกว่าอะไรนะคุณอัด
อะไร
บิงชูเนาะเป็นน้ำแข็งใสแล้วกันครับผม
อยู่ไทยแลนด์
ข้างทาง
ไม่ดังนี่กะ
ค่ะแม่นค่ะ
ดังนี่นะ
อ๋อใจตังที่ มาจากแบรนด์นิวนะคะ
เสมอคนไม่เอาหนัก
โห เป็นน้ำแข็งใสครั้งแรกนะครับเคือนะ ซื้อมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้15 บาทครับผม เดี๋ยวไปกันต่อครับผม สายดีเกอร์นะ
เออมันไปสายป่าเว้ย โอ้สายป่าสายป่า
ไม่แต่นายจะไม่ลงรูปนะนายจะเสียบคากลางเลยนะ
แต่การ
นะสำหรับสายบล็อกนะจำไว้
มาครับมาแล้วครับ เฮ้ยชีวิตของมันไหม
ครับเพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดชมวิวเนาะของสะเมิงนั่นเองเนาะก็จุดนี้นะฮะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าเป็นวิวหลักล้านนั่นเองเนาะ <coughs> ดูข้างหน้าแล้วกันเนาะโอเค นี่ครับเพื่อนๆนี่สวยไหม พระอาทิตย์นะฮะกำลังจะตกดินเนาะ
เลเยอร์
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ พิเศษสุดๆครับเพื่อนๆนะ ถือว่าผมโชคดีนะฮะที่ได้มาที่นี่นะ
โอ้นายไทยเราเหรอ
นี่คืออะไร
ไปนัดที
<laughs> ไวรัสทีนะเอ้ย
เนี่ยเราถ่ายจากเมืองและคูนออกแนวนี้ได้
โหเพื่อนๆดูนะ เป็นเวิ้งระหว่างภูเขานะครับก็ซ้อนกันเนาะ อยู่ในเขตของสะเมิงนะสะเมิงแม่ริมนั่นเองนะ ผมว่าสวยเดียวนะที่เนี่ย ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะก็เป็นศาลานะฮะศาลาริมทางเนาะศาลาริมทางนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็เราจะมา เป็นสำรวจเส้นทางนะคือเราจะขับรถเล่นนะฮะก็คือเป็นวันว่างของผมอีกวันนะที่ผมต้องออกมาทำคลิปนะครับโอเคครับดูวิวข้างหน้านะครับผมสวยมากๆครับ โอเคครับคุณคิดว่าไงว่าที่เนี่ยที่คุณพามา
ที่นี่พามาคือนี่คือแสงดูนะครับนี่คือแสงแห่งก่อนพระอาทิตย์ตกเป็นแสงสุดท้ายแล้วครับ
อ๋อเป็นแสงสุดท้ายนะคุ้มกับที่เรามาณวันนี้นะถือว่า
ประมาณ 8:30 นะ
6:30นะฮะตอนนี้เวลา 6:30นั่นเองเนาะแสงเนี่ยสวยมากๆครับก็คือดูลักษณะก็เป็นชั้นเนาะ ทิวเขาก็จะเป็นชั้น ถือว่าโอเคครับผมครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้นะฮะเป็นเวลาเกือบทุ่มละเนาะ
ไม่ใส่โดน
ก็ เดี๋ยวเราจะ ขับรถนะฮะไปถึงแม่ริมเนาะพอถึงแม่ริมปุ๊บเราก็จะ กลับในเมืองแล้วนะครับผมวันนี้นะครับเดินทางของเราเป็นช่วงเวลาการเดินทางที่ไม่ยาวนานนะแต่ว่าให้ เขาบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะฮะสำหรับคนที่ อยาก ออกไป road trip นะครับผมฝากไว้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะก็ฝากกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์นะให้ช่องของผมด้วยนะครับสัปดาห์หน้านะครับผมจะมาทำอะไรนะเพื่อนๆคอยติดตามผมอีกนะโอเคนะครับโอเค EP นี้นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมก็โอเคครับ เจอกันใหม่นะบ๊ายบาย
6 hours later.
ไปพร้อมยังอ่ะพร้อมยัง ไม่ตอนนี้เราจะถามคุณอานะพร้อมยัง
Let's go.
Let's go นะฮะ เพื่อนๆครับเราต้องกลับก่อน เส้นทางนี้จะมืดนะฮะผมพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับผมก็ต้องรีบกลับทันทีนะฮะเพราะว่า บริเวณเส้นนี้นี่ค่อนข้างที่จะไม่มีไฟครับผมเส้นนี้นะฮะเป็นเส้นที่ เป็นทางชนบทนะฮะก็ ไม่มีไฟกิ่งนะฮะเพื่อนๆ เพราะไม่อย่างนั้นนะฮะ รถ จะเป็นรถบรรทุกนะฮะที่จะมาตรงนี้เนาะแล้วเราคิดว่ามันเหมือนจะไม่ค่อยปลอดภัยนะฮะผม
เออสาบรถเรื่อยๆนะ
เพื่อนๆแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านอาหารข้างทางแล้วกัน River Rock นั่นเองนะอยู่ข้างๆผมเดี๋ยวเราจะไปสำรวจนะครับว่าเขามี อะไรให้ เรารับประทานบ้างนะครับ <laughs> โอ้ เป็นสะพานนะครับสะพานที่ดี อุ้ย เพื่อนๆครับตรงนี้เป็นสะพานนะสะพาน ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำนะแล้วก็มีสะพานไฟด้วยนะเพื่อนๆนะผมนะ ตอนนี้เนาะ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหรอก
เพื่อนๆแล้วตอนนี้นะผมจะเข้าไปสั่งน้ำนะครับผมตอนนี้เนาะ น่าจะมีน้ำอะไรที่มัน ดับกระหายพวกเราได้นะ
คนละขวดนะ
คนละขวดนะ โอเคได้มาแล้ว ฮะ
เป็นที่เหรอ
เปิดได้ประมาณ8 เดือนครับ
อ๋อเหรอผม ไม่มันได้ฟิวตอน
เอาขวดเอาเปิดห่อนะ สุดยอดครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะฮะเป็นเวลา ทุ่มกว่าแล้วนะก็ คือเราแวะที่ร้านอาหารเป็นคาเฟ่เล็กๆนะฮะตอนนี้แวะ พักผ่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราไปต่อนะครับผม เข้าไปในเมืองนะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆที่นี่คือชิลมากๆเลยครับผม ใครผ่านมาที่นี่แวะด้วยนะครับ ตรงที่The River Rock ครับผม <laughs> นี่เป็นวิวหลักล้านนะครับเพื่อนๆนะ มากันได้นะเป็น River Rock Cafe นั่นเองเนาะโอเค เข้าในเมืองแล้วครับเพื่อนๆเข้าไปในเมืองแล้ว ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวคุณอัดเขาจะเป็นคนชำระบิลนะครับ <laughs>